ข่าวน้องชมพู่ล่าสุดจากเพจ เฟซบุ๊ก ดาวแปดแฉกได้โพสต์ข้อความผ่าน เฟซบุ๊ก ไว้ว่า แฮชแท็ก เก็บวัตถุพยานลูกชายลุงพล แฮชแท็ก คดีน้องชมพู่ แฮชแท็ก บ้านกกอก สิบ มกราคม ความคืบหน้าเรื่องคดีการเสียชีวิตปริศนาของน้องชมพู่ วันนี้มีความเคลื่อนไหวที่สภ.กกตูม อำเภอดงหลวง จังหวัดมุกดาหาร โดยเมื่อวันที่ เก้า มกราคม พันตำรวจโทสุริยา นพกรีกำแหง สารวัตรใหญ่สภ.กกตูม ทำเอกสารทางราชการถึงนายชัยพลวิภา ผู้ปกครองของเด็กชายน้ำมนต์และเด็กชายโอม เรื่องขอเก็บวัตถุพยาน เนื้อหาในเอกสารทางราชการโดยสรุปว่าเพื่อประโยชน์ในการสอบสวน รวบรวมพยานหลักฐานพนักงานสอบสวนมีความประสงค์ เพื่อขอเก็บวัตถุพยานของเด็กชายน้ำมนต์และเด็กชายโอมในวันอาทิตย์ที่ สิบ มกราคม ปี หกสี่ เวลา สิบนาฬิกา รายงานข่าวแจ้งว่า การขอเก็บวัตถุพยานครั้งนี้เนื่องจากเด็กทั้งสองคนเป็นบุคคลที่น้องชมพู่คุณเคยใกล้ชิด น้องชมพู่ไม่มีพฤติกรรมต่อต้าน ซึ่งการขอเก็บวัตถุพยานในครั้งนี้ลุงพล ประสานให้ทนายโนบิเป็นตัวแทนผู้ปกครองร่วมสังเกตการณ์การเก็บวัตถุพยานด้วย ซึ่งชาวเน็ตต่างได้เข้ามาแสดงความคิดเห็นกันว่า ไม่ค่อยเชื่อไสยศาสตร์เลยนะลุงพล โกนคิ้วโกนผมงี้ วันนี้ใส่ชุดขาวอีก ถ้าผิดกรรมยุติธรรมเสมอ แฮชแท็ก แบนลุงพล เดี๋ยวก็ร้องไห้ เดี๋ยวก็ใส่ชุดขาวเป็นผู้ทรงศีล เดี๋ยวก็แต่งแฟนซีเดินบิดตูด ดูไอ้นี่ต้องดูที่สายตาของมัน มันบ่งบอก ชุดขาวใส่สวดมนต์เมื่อคืน ใส่นอนด้วยหรอ ฮ่าฮ่าฮ่า ถ้าหากจะมองการแต่งกายวันนี้ จะเห็นได้ว่ามันกำลังหาสิ่งยึดเหนี่ยวทางจิตใจมาก ก็ไม่รู้ว่าจะไปทางไสยศาสตร์ หรือว่าพระพุทธคุณดี กาดอย่าตกนะ กาดตกเมื่อไหร่รู้เรื่อง แล้วถ้าสมมุติ ถ้าสมมุติค่ะย้ำค่ะ สมมุติว่าลุงพลเป็นคนทำทั้งหมด คนที่แห่ชื่นชมเคารพบูชา สรรเสริญเยินยอลุงพลเสมอมาจะทำเช่นไรกันคะเนี่ย สมมุตินะคะ สมมุติ ก่อนไปเข้าเครื่องจับเท็จ ที่ปทุมลุงก็นั่งสมาธิสวดมนต์จนถึงเที่ยงคืน ยูทูบ กล่าว ถ้าบริสุทธิ์จริงทำไมต้องร้อนรน ความโชคดีตอนนี้คือ มีหน้ากากคอยช่วยปกปิดสีหน้าอันเครียดได้ กรรมตามทันแล้วพ่อคุณเอ้ย ฮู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  แอดตามติดเลยนะครับ ผมรอวันเวลาทวงคืนนานละ สงสารเด็กจัง ไม่รู้เมื่อคืนโดนติวเข้มขนาดไหนกัน มันจะกลัวอะไร ถ้าไม่ได้ทำอะไรผิด ช่วยกันปกปิดความลับไว้ ก็ปล่อยไปตามกระบวนการ คนอื่นเขาก็ทำตัวปกติ แม่ชมพู่ก็ไลฟ์ขายของปกติ ทำมาหากิน แต่คนนี้มาแปลกสุดๆ ร้อนรนกันเลยทีเดียว เริ่มจะส่ออะไรออกมาให้ชาวโลกเห็นแล้ว ถ้าเป็นจริงอย่างที่เราคิดในใจแต่แรกนะ แฟนคลับทั้งหลายเอ๋ย จะเป็นแฟนที่เหนียวแน่นอีกไหมนะ ล่าสุดคดีน้องชมพู่ โดนถามอะไร เปิดใจลุงพลป้าแต๋นเข้าเครื่องจับเท็จ ฝากถึงน้องชมพู่ เมื่อวันที่ แปด มกราคม เวลา ยี่สิบเอ็ดนาฬิกาห้าสิบนาที ที่ศูนย์พิสูจน์หลักฐานหนึ่ง สำนักงานพิสูจน์หลักฐานตำรวจจังหวัดปทุมธานี นายชัยพลวิภาหรือลุงพล และนางสมพรหลาโพหรือป้าแต๋นภรรยา ซึ่งถูกตำรวจเชิญตัวมาซักถามและเข้าเครื่องจับเท็จ คดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่ ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมาได้เสร็จสิ้นกระบวนการของเจ้าหน้าที่แล้ว ลุงพลเปิดเผยว่าอยากให้เรื่องทุกอย่างจบลงได้ด้วยดี ตำรวจจับตัวผู้กระทำความผิดได้ ซึ่งจะทำให้ชุมชน รวมทั้งตนและป้าแต๋นได้กลับไปใช้ชีวิตตามปกติ สิ่งที่ตนทำทุกวันนี้ต้องการให้ความยุติธรรม เป็นคนพูด คนที่ทำผิดเท่านั้นที่ต้องออกมารับผิด ไม่ใช่อยู่ๆจะไปจับคนโน้นคนนี้มามันไม่ใช่ ตนเชื่อว่าเจ้าหน้าที่เขาไม่ทำแบบนั้น ส่วนการซักถามวันนี้ ถามวนไปวนมา จนตนจำไม่ได้ว่าถามอะไรบ้าง คำตอบที่เราต้องตอบมีแค่ใช่กับไม่ใช่เท่านั้น ไม่ได้อธิบาย ซึ่งก็ไม่ได้อึดอัดใจอะไร อยากฝากถึงวิญญาณของน้องชมพู่ อยากให้เป็นกำลังใจให้ลุงด้วยเหมือนเดิม ที่ลุงกับป้าต่อสู้มาถึงทุกวันนี้ก็เพื่อหาความยุติธรรมให้กับน้อง สำหรับใครที่รู้ตัวว่าทำกับชมพู่ ก็อยากให้ออกมารับผิดชอบกับสิ่งที่ทำไว้ เพราะเวลาผ่านมาหลายเดือนแล้ว เชื่อว่าถ้าออกมารับสารภาพ กฎหมายเมืองไทยคงไม่ถูกจำคุกถึงตลอดชีวิต และคงจะได้ลดหย่อนในการออกมายอมรับในสิ่งที่ทำลงไป ส่วนป้าแต๋นเปิดเผยว่าไม่ได้คุยกับลุงพล ตั้งแต่เข้าไปก็เจอถามว่าใช่กับไม่ใช่ เหมือนกัน ตอนนี้รู้สึกโล่งแล้วที่ได้พูดออกไป ลุงพลกล่าวเสริมว่าเหตุที่เกิดที่บ้านกกอกเป็นสถานที่ห่างไกลความเจริญ ถ้ามีกล้องวงจรปิดก็จะสาวถึงตัวคนร้ายได้ง่าย ทำให้ตำรวจ ต้องทำงานด้วยความรอบคอบ ทุกอย่างต้องขึ้นอยู่กับพยานหลักฐานตนคาดหวังว่าเจ้าหน้าที่จะให้ความยุติธรรมกับทุกฝ่าย ข่าวน้องชมพู่ล่าสุด สร้างพญานาคเป็นเหตุ ลุงพลเตรียมเข้าเครื่องจับเท็จ แก๊งเพื่อนซี้ถอนตัวไม่ประกัน เมื่อวันที่ เจ็ด มกราคม ปี หกสี่ นายจีรพันธ์เพชรขาวหรือหมอปลากล่าวว่า หลังจากที่พี่อุ๊บถอนตัวช่วยเหลือลุงพล และถอนเงินรางวัลนำจับ หนึ่งแสน บาท ตนก็ไม่ได้กังวลอะไร เพราะขึ้นอยู่ที่ว่าพี่อุ๊บจะให้เงินส่วนนี้หรือไม่ ส่วนรางวัลนำจับที่ไม่ครบ หนึ่งล้านบาท เพราะพี่อุ๊บถอนตัวนั้นในเรื่องนี้ ตนได้ปรึกษากับภรรยาแล้ว จะเพิ่มเงินส่วนที่ขาดหายไปให้ครบ หนึ่งล้านบาท เท่ากับว่าตอนนี้ตนรับผิดชอบเงินรางวัลนำจับ ห้าจุดห้า แสนบาท อย่างไรก็ตามหากจะมีใครถอนตัวเพิ่มเติมอีก ตนก็ยืนยันว่าใครจะถอนก็แล้วแต่ ตนกับภรรยาจะหาเงินรางวัลนำจับให้ได้ หนึ่งล้านบาท ตามที่ได้รับปากไว้ โดยสำหรับรางวัลนำจับคดีน้องชมพู่ล่าสุด ลุงพลให้ หนึ่งแสน บาท หมอปลา ตอนแรกให้ สี่แสนหกหมื่น บาท ปัจจุบันเพิ่มอีก หนึ่งแสน บาท เป็น ห้าแสนหกหมื่น บาท เพจยาหาธรรมให้ สามหมื่น บาท สารวัตรแรมโบ้ให้ สองหมื่น บาท นายชัยวัฒน์ให้ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท อาจารย์ปูดูดวงให้ สองหมื่น บาท อำนวยดับเพลิงให้ สองหมื่น บาท และแฟนคลับหมอปลาให้ หนึ่งแสน บาท ส่วนเรื่องที่พี่อุ๊บถอนตัวจากรางวัลนำจับคนร้ายคดีน้องชมพู่ ตนมองว่าเป็นเรื่องส่วนตัว เป็นเรื่องเหตุผลของพี่อุ๊บ อีกทั้งพี่อุ๊บก็ไม่ได้เล่าให้ฟังว่าทำไมถึงถอนเงินรางวัลนำจับ หนึ่งแสน บาท ส่วนทางด้านความคืบหน้าของคดี หลังมีกระแสข่าวว่าจะจับตัวคนร้ายหลังปีใหม่ ตนคิดว่าแค่ข่าวลวง ถ้าจริงตำรวจคงไม่บอกออกสื่อ คงจับคนร้ายไปแล้ว ข่าวแบบนี้ออกมาเพื่อแลกยอดไลค์ ยอดคนดูเท่านั้น ไม่มีอะไรที่เชื่อถือได้ ขณะที่นายวิริยะ พงษ์อาจหาญหรืออุ๊บวิริยะ ผู้จัดการดาราชื่อดัง เปิดใจว่าเรื่องยุติช่วยเหลือในคดีของน้องชมพู่และถอนเงินรางวัลนำจับ หนึ่งแสน บาท เพราะตนไม่สบายใจบางเรื่อง จึงถอยห่างออกมา ตอนแรกพร้อมมอบเงิน หนึ่งแสน บาท เป็นเงินรางวัลนำจับ และให้ผู้ที่แจ้งเบาะแสเพื่อช่วยคดีนี้ เพราะอยากจะทำด้วยใจจริง แต่เมื่อมาสัมผัสกับบ้านกกอกไปกลับเป็นสิบรอบได้สัมผัสกับทุกสิ่งทุกอย่างลึกๆแล้วเริ่มรู้สึกว่าไม่สบายใจรู้สึกว่าไม่มีความสุขเครียดมากๆจึงขอประกาศยุติการบริจาคเงินรางวัลนำจับ หนึ่งแสน บาทเพื่อความสบายใจของตนและยุติการยุ่งเกี่ยวกับเรื่องราวที่บ้านกกอกเพราะเรื่องนี้อึดอัดมาเป็นเดือนแล้วและเป็นสิทธิ์ส่วนตัวใครมาบังคับไม่ได้ ส่วนเงิน หนึ่งแสน บาทค่ารางวัลนำจับตนจะนำมาเลี้ยงสุนัขจรจัดหรือคนที่ลำบากจริงๆดีกว่าส่วนงานที่ค้างคากับลุงพลป้าแต๋นประมาณ สามถึงสี่ งานก็ไม่สามารถไปทำได้ต้องยุติเพราะเป็นช่วงโควิด สิบเก้า สำหรับลูกค้าบางรายที่วางเงินมัดจำค่าตัวมาแล้วลูกค้าก็ใจดียกเงินมัดจำให้ทั้งหมดหลังจากนี้หากสถานการณ์ดีขึ้นจะมีงานต่อหรือไม่ค่อยว่ากันอีกครั้งจะพยายามแยกแยะเรื่องงานกับเรื่องส่วนตัว หลังจากนี้ตน ยังจะไปบ้านกกอกเพราะ ยังมีเพื่อนที่แสนดีอย่างป้าถอนและเจ้าของโฮมสเตย์เจ้าของร้านกาแฟถ้าพ้นช่วงโควิดไปแล้วก็จะไปเยี่ยมพร้อมครูชาไทยตนยังมีเพื่อนและยังให้คำแนะนำกันอยู่เสมอวอนสังคมอย่าดราม่าเพราะเป็นเหตุผลส่วนตัวเรามีสิทธิ์ที่จะช่วยหรือไม่ช่วยใครก็ได้ ด้านนางจำลองแดนกาไสหรือยายลองเปิดใจว่าเรื่องลุงพลเดินทางมากรุงเทพเพื่อเข้าเครื่องจับเท็จตนไม่กังวลคิดว่าควรไปถ้าเราไม่ผิดตำรวจมาเรียกก็ควรจะไปให้ความร่วมมือและเป็นการพิสูจน์ตัวเองด้วยขอให้ลุงพลสู้ไม่ว่าจะเจอปัญหาหนักหรือเบาอย่าไปคิดอะไรมากมายขอให้สู้เท่านั้นขณะเดียวกันหากลุงพลโดนจับกุมก็ต้องดูแลกันไปให้กำลังใจซึ่งกันและกันพอร่วมเดินทางเส้นเดียวกันแล้วสู้ด้วยกันแล้วเป็นสหายร่วมทุกข์ร่วมสุขก็ต้องดูแลกันต่อไป ให้กำลังใจซึ่งกันและกันดูแลจนถึงที่สุดขอเป็นกำลังใจให้ลุงพลตลอดไป นึกถึงสิ่งดีๆที่เคยทำร่วมกันไว้มากมาย ด้านนางพงสุดาเชื้อคนแข็งย่าน้องอาชิบอกว่ามั่นใจในความบริสุทธิ์ของลุงพลไม่กังวลอยากให้ลุงพลแสดงความบริสุทธิ์ตัวเองให้กระจ่างแจ้งตนให้กำลังใจเสมอขอเป็นกำลังใจให้สู้ๆยึดมั่นในความดีเราบริสุทธิ์ก็ต้องสู้เป็นกำลังใจให้ลุงหากลุงโดนจับก็ต้องหาความช่วยเหลือตนไม่รู้หนังสือเป็นคนบ้านนอกแต่ก็จะขอเป็นพยานให้ลุงยืนยันว่าลุงพลบริสุทธิ์ไม่ได้เป็นคนร้ายอยากฝากบอกให้ลุงสู้ๆคนบ้านเดียวกันเป็นพี่เป็นน้องกันอยากให้กำลังใจให้เกินร้อยยืนยันว่านิสัยลุงพลไม่เปลี่ยนนิสัยมีแต่ให้เป็นอย่างไรก็เป็นอย่างนั้นปากร้ายใจดีพูดเสียงดังกรณีที่เพจดังออกมาโพสต์ว่าจะมีการออกหมายจับนั้นไม่จริงไม่มีใครรู้เรื่อง